ครับผมคลิปนี้เรามาดูวิธีการนำเข้านะครับ ราคาประเมินของที่ดินนะครับ ที่ได้มาจากกรมธนารักษ์นะครับ มีบางท่านนำเข้าแล้วมันจะหมุนนานมากนะครับ ให้เรา ลบนะครับ เลขที่เอกสารสิทธิ์ที่มันซ้ำกันออกไปนะครับ โดยใช้วิธีนี้เนี่ยคลิกตรงคอลัมน์เลขที่เอกสารสิทธิ์นะครับ แล้วก็ มาที่ข้อมูล นะครับ แล้วก็มาที่เอารายการที่ซ้ำกันออกนะครับ แล้วก็คลิก ส่วนขยายออกไปนะครับ ปึ๊บนะครับ ไม่เลือกทั้งหมดแล้วก็เลือกเฉพาะคอลัมน์ A นะครับ คลิกตกลงนะครับนี่เห็นไหมรายการที่ซ้ำกันจะมีอยู่ 303 นะครับ โอเคตกลงนะครับ แล้วก็เซฟ นะครับ ให้เราเลือกไฟล์นำเข้าปุ๊บ Open นะครับ ตัวเนี้ยเขาจะ ไล่ดู ตัวที่ซ้ำกับไม่ซ้ำนะครับ ตัวนี้จะเอาเข้าได้เร็วกว่านะครับ โอเคครับ แป๊บเดียวนะครับ ได้แล้วนะครับ ทำเพิ่มแล้วไม่พบนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ